กันนะคะในวิชาการขายตรงนะคะใน อี พี เจ็ด นะคะ ใน รหัสวิชาการขายตรง สองสองศูนย์สอง สองหนึ่งศูนย์สอง นะคะนักเรียนดูนะคะ ดังนั้นในหน่วยที่เจ็ดนะคะในหัวข้อ กฎหมายและองค์กรนะคะที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการขายตรงนะคะในสาระการเรียนรู้นะคะหนึ่ง พระราชบัญญัติการขายตรงและการตลาดแบบตรง สอง พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค สาม สมาคมการขายตรงไทย สี่ หน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการขายตรงค่ะ สาระสำคัญนะคะเนื่องจากการประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้าหรือบริการในปัจจุบันนะคะได้ใช้วิธีการทำตลาดนะคะในลักษณะที่เข้าถึงผู้บริโภคโดยการเสนอขายสินค้าหรือบริการให้แก่ผู้บริโภคโดยตรงณที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงานนะคะของผู้บริโภคหรือผู้หรือขอโทษค่ะหรือบุคคลอื่นๆหรือสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่สถานที่และประกอบการค้าเป็นปกติธุร ธุรกิจ โดยการอธิบายนะคะหรือการสาธิตนั่นเองนะคะผ่านผู้จำหน่ายอิสระหรือตัวแทนขายในการเสนอขายหรือบริการนะคะ ดังนั้นนะคะ ทำให้ผู้บริโภคอยู่ในสภาวะการที่ไม่อาจตัดสินใจหรือตกลงซื้อนะคะหรือรับบริการได้อย่างอิสระ ข้อมูลเพื่อตอบสนองนะคะในด้านของการเสนอขายสินค้าหรือบริการนะคะโดยตรงต่อผู้บริโภค ดังนั้นนะคะก็จะมีนะคะในด้านของการคุ้มครองนะคะแก่ผู้บริโภคนะคะเพื่อนะคะ ต้องการนะคะในด้านของความมั่นใจนะคะซึ่งกันและกันนะคะก็มีพระราชบัญญัตินะคะกำหนดนะคะและในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะกับการขายตรงนั่นเองนะคะ พระราชบัญญัติการขายตรงนะคะแบบตลาดทางตรงนะคะก็ว่าด้วยในพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะให้ไว้ณวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะคะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะพระราชบัญญัตินะคะบางประการเกี่ยวกับ นะคะจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล นะคะซึ่งมาตรา ยี่สิบเก้า ประกอบด้วยนะคะ ในด้านของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะบัญญัติไว้นะคะเพื่อนะคะอำนาจในด้านของการปกครองหรือการคุ้มครองนั่นเองนะคะ มาจนถึงพระราชบัญญัตินะคะเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะเกี่ยวกับวาง วางการขอโทษนะวางหลักการพื้นฐานเรื่องการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคในเรื่องการซื้อขายสินค้าและบริการ นะพระราชบัญญัติการคุ้มครองนะคะเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะและมีการแก้ไขเพิ่มนะคะพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะซึ่งวางหลักการนะคะสำคัญเรื่องการคุ้มครองสิทธินะคะ ไว้นะคะด้วยกันสองส่วนนะคะส่วนที่หนึ่งคือการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะในด้านการโฆษณานะคะในด้านของบัญญัตินะคะส่วนที่สองการคุ้มครองผู้บริโภคในด้านฉลากนั่นเองนะคะ สมาคมนะคะการขายตรงนะคะก็จะมีด้วยกันนะคะในลักษณะของส่วนประกอบก็คือนะคะหนึ่งปฏิฐานยึดมั่นจรรยาบรรณนะคะสร้างสรรค์สังคมไทย สองวิสัยทัศน์ สามประวัติความเป็นมานะคะสี่ นะคะนโยบายการบริหารงานสมาคมการขายตรงไทย ห้าคุณสมบัติของผู้สนใจสมัครเป็นสมาชิกของสมาคม หกหน้าที่ของสมาชิก เจ็ดสิทธิประโยชน์ของสมาชิก แปดประเภทของสมาชิกนะคะ หน่วยงานที่รัฐนะคะอของรัฐที่มีการเกี่ยวข้องในการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็จะมีด้วยกันนะคะหนึ่งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะจะเห็นว่าในลักษณะของมาตรานะคะหรือการ การประกอบธุรกิจนั้นนะคะก็จะมีในด้านมาตราสิบเก้ามาตรายี่สิบมาตรายี่สิบเอ็ดนะคะในแต่ละมาตรานั้นก็จะให้การคุ้มครองนะคะแบบธุรกิจตลาดทางตรงนะคะธุรกิจการขายตรงนะคะในด้านของการดำเนินงานธุรกิจแบบกระจายผลนะคะในด้านของการผลตอบแทนนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ หรือว่าสัญญาระหว่างผู้จำหน่ายอิสระ พระราชบัญญัตินี้นะคะก็จะเป็นในแต่ละ นะคะ มาตรานะคะในด้านของการบังคับใช้นะคะ มาจนถึงสำนักงานการคุ้มครองผู้บริโภคหรือในวงเล็บเรียกว่าสคบนะคะ ใน กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศสารสนเทศนะคะและการสื่อสาร ไอ ซี ที นะคะในวงเล็บ ไอ ซี ที สาม กรมการพัฒนาธุรกิจการค้านะคะกระทรวงพาณิชย์ สี่ กรมสรรพากรนะคะและกระทรวงการคลัง ห้านะคะกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะคะกระทรวงยุติธรรมหรือ ดี เอส ไอ นะคะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในด้านของการคุ้มครองนะคะหรือเราเรียกว่าสมาคมขายตรงขายตรงไทยนะคะ มีสาระสำคัญก็คือปฏิทานนะคะคือการยึดมั่นนะในจรรยาบรรณนะคะวิสัยทัศน์ก็คือนะคะในด้านของนะคะการขายตรงนะตลอดจนนะคะยึดมั่นนะคะในด้านของการดำเนินธุรกิจนั่นเอง นะคะ หกนะคะป้องกันนะคะการปราบปรามนะคะการฟอกเงินนะคะหรือเรียกว่าปปงนะคะหรือว่ากระทรวงยุติธรรมนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าใน ในส่วนของ การคุ้มครองนะคะก็เพื่อนะคะให้ความมั่นใจนะคะในการบริโภคสินค้าอย่างมีคุณภาพมาตรฐานนั่นเองนะคะเจ็ดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะในวงเล็บ นะคะอย.หรือกระทรวงสาธารณสุขนะคะในการใช้สินค้าแต่ละชนิดเนี่ยนะคะเราก็จะมีการคุ้มครองนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะในด้านของการที่เรานะคะจะดำเนินการแต่ละอย่างหรือซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยนะคะเราก็เกิดความมั่นใจนะคะในที่สุดนะคะ ถ้าเผื่อเป็นสคบนะคะก็เป็นอะไรคะศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะคะที่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะหลักสี่นะคะแต่ถ้าเป็น ไอ ซี ที นะคะก็บริษัท ที โอ ที นั่นเองนะคะอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะเช่นกันนะคะ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองตำบลบางกสอนะคะจังหวัดนนทบุรี นะคะมาจนถึงกรมสรรพากร นะคะ ก็จะอยู่ที่ถนนสามเสนในนะเขตพญาไท กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือกรมยุติธรรมนะคะ ดี เอส ไอ นะคะอยู่ที่หลักสี่ทุ่งสองห้อง ถนนแจ้งวัฒนะนั่นเองนะคะ มาจนถึงนะสำนักงานป้องกันปราบปรามฟอกเงินหรือปปงนะคะหรือกระทรวงยุติธรรมอยู่ที่ปทุมวันนะคะกรุงเทพนี่เองนะคะ อ่าเจ็ดนะคะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะอยู่ที่จังหวัดนนท์ นะคะตำบล ถนนติวานนท์นะ ส่วนแปดนะคะก็นะคะว่าด้วยสำนักงานมาตรฐานผลิตนะคะ ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะในวงเล็บสมอนะคะกระทรวงยุติธรรมนั่นเองนะคะก็อยู่ที่ถนนราชเทวีกรุงเทพนะคะเก้า นะคะก็เป็นกลุ่มป้องกันปราบปรามนะคะเงินนอกระบบหรือกระทรวงการคลัง นะคะอยู่ที่ถนนพระรามหกสามเสนในนี่เองนะคะไม่ไกล นะคะสุดท้ายสิบนะคะกองบังคับและปราบปรามนะการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคในวงเล็บบกจุดนะคะปคบนะคะวงเล็บนะคะ ก็นะคะอยู่ที่ถนน อยู่ที่ตรงจตุจักรนี่เองนะคะไม่ไกลไม่ไกลแต่ละที่นะคะก็นะคะเป็นที่เอาไว้นะคะคุ้มครองหรือว่านะคะสามารถร้องเรียนนะคะในด้านของความปลอดภัย นะคะ ก็ใน อี พี ที่เจ็ดนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอฝากนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะในระดับของปวชสองสาขาการตลาด กลับไปทำแบบฝึกหัดนะคะท้ายบทนะคะในบทที่หนึ่งนะคะถึงบทที่เจ็ดนะคะพร้อมสรุปนะคะขอบคุณค่ะ